สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ DITP ชี้ช่องการค้ากับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ ในโลกธุรกิจการพิมพ์มีเทคโนโลยีที่ทำให้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวนี้จะพิมพ์ลงวัสดุอะไรก็ได้ และสำหรับตลาด CLMV โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศไทย เราล้ำหน้าจนกลายเป็นผู้นำในธุรกิจการพิมพ์ในย่านนี้เลยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยนับว่ามีความแข็งแกร่งในการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค และเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่เป็นที่นิยมอย่างมากในตลาด CLMV หรือในตลาดประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนาม ดังจะเห็นได้จากการค้าชายแดนที่มีสินค้าไทยจำหน่ายอยู่เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญสินค้าแบรนด์ไทยก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ขั้นสูง เทียบเท่ากับประเทศที่เจริญแล้ว ซึ่งนับว่าแข็งแกร่งที่สุดในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางการพิมพ์บนกระดาษต่อเนื่องมาหลายปี ทั้งนี้การจะสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้นั้น ผู้ประกอบการธุรกิจไทยจะต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมการบริโภคสินค้าที่แตกต่างไปจากเดิม เช่น การที่ผู้บริโภคหันมาให้ความสำคัญกับการซื้อสินค้าเพื่อใช้เองจากร้านสะดวกซื้อหรือซุปเปอร์มาร์เก็ต รวมถึงพฤติกรรมการนิยมบริโภคอาหารปรุงสำเร็จ หรืออาหารแช่แข็งให้มากขึ้น ทำให้ทุกอุตสาหกรรมจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และรูปแบบการนำเสนอ ให้สอดคล้องต่อความต้องการของตลาดอย่างทันท่วงที โดยเฉพาะหากต้องการเพิ่มมูลค่าการส่งออกผู้ประกอบการควรต้องเร่งศึกษาแนวโน้มตลาดของลูกค้า เช่นประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ EU หรือสหรัฐอเมริกา จะเน้นการให้ความสำคัญกับวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาทิผลิตภัณฑ์สีเขียว ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม หรือบรรจุภัณฑ์อาหารก็ควรใช้วัสดุตามมาตรฐานอาหารปลอดภัย Food Safety เพื่อสุขอนามัยที่ดีสามารถเก็บรักษาอาหารได้นานตลอดระยะเวลาขนส่ง จนถึงมือผู้บริโภค หรือการที่ธุรกิจบริการการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ไทยมีการรวมกลุ่มกัน นับเป็นอีกช่องทางที่จะสร้างความได้เปรียบทางการค้าทำให้ภาคเอกชนมั่นใจว่า มูลค่าการตลาดส่งออกธุรกิจบริการการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ในปี 2558 จะมีมูลค่าสูงถึง 1.5 ล้านล้านบาท โดยมีตลาดเป้าหมายอยู่ที่ฮ่องกง อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สหรัฐ ญี่ปุ่น และเวียดนาม ปัจจุบันกลุ่มธุรกิจการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์แบ่งออกเป็น 4 ประเภทตามชนิดของวัสดุ คือกระดาษ แก้ว พลาสติก และโลหะ ซึ่งมูลค่าการส่งออกทางอ้อม indirect export เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 3% ของมูลค่าตลาดรวมของมูลค่าการส่งออกกลุ่มธุรกิจนี้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับนักธุรกิจผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจการค้าระหว่างประเทศมีให้ชมเป็นประจำที่นี่นะคะ ครั้งต่อไปอย่าลืมกลับมาติดตามค่ะสำหรับวันนี้ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปที่เว็บไซต์ของเรา ditp.go.th หรือโทรศัพท์สายด่วน 1169 วันนี้สวัสดีค่ะ